บุคลากรทางการแพทย์เตรียมตรวจหาเชิงรุกผู้ต้องขังในเรือนจำสงขลานะคะ อีกกว่า 600 คนค่ะหลังจากที่พบผู้ต้องขังนั้นติดเชื้อ 16 คนก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะเจ้าหน้าที่จับกุมเรือสินค้าพร้อมกับชาวอินโดนีเซียที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้ 7 คนนะคะ พร้อมกับเร่งส่งตรวจหาเชื้อ COVID-19 ค่ะ เรือตรวจการกองทัพเรือภาคที่ 3 ชักลากเรือสินค้าอินโดนีเซีย พร้อมควบคุมชาวอินโดนีเซีย 7 คนนำขึ้นฝั่งที่สถานีท่าเรือละงูจังหวัดสตูล เพื่อดำเนินคดีลักลอบเข้าเมือง นาวาเอกจุมพจน์สนอพินผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจเพื่อแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้สอนชนภาค 3 ระบุว่า เรือสินค้าดังกล่าวลักลอบนำเข้ารังนกและหน่อกล้วยด่างค่ะ ซึ่งเป็นไม้ประดับที่มีราคาสูงในประเทศไทยโดยไม่ผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมือง รวมทั้งจังหวัดสตูลมีนโยบายสกัดลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด COVID-19 ซึ่งการตรวจสอบประวัติเบื้องต้นพบว่ามีชาวอินโดนีเซียป่วย 1 คน จึงต้องเร่งตรวจว่ามีการติดเชื้อ COVID-19 หรือไม่ ด้านนายแพทย์อนุรักษ์สารภาพ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา ระบุถึงกรณีพบผู้ต้องขังติดเชื้อ COVID-19 ในเรือนจำจังหวัดสงขลาจำนวน 16 คนนั้น ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะเร่งตรวจเชิงรุกภายในเรือนจำจังหวัดสงขลา โดยจะสุ่มตรวจผู้ต้องขังประมาณ 600 คน เพื่อจะได้มีความมั่นใจว่าปลอดเชื้อ COVID-19 ในเรือนจำอย่างแท้จริง ส่วนในเรือนจำอื่นๆนะคะ อีก 4 แห่งก็จะมีการยกระดับมาตรการป้องกัน COVID-19 อย่างเข้มข้นหลังจากนี้ค่ะ ส่วนพระสงฆ์ที่วัดเขาพระวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังในพื้นที่การแพร่ระบาดจากคลัสเตอร์บ่อนพนันเขาวิเศษ ซึ่งพบผู้ติดเชื้อแล้วเกือบ 50 คน เสียชีวิต 1 คน และมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต้องกักตัวอีกกว่า 200 คนทำให้พระสงฆ์ต้องงดบิณฑบาตและอยู่ภายในกุฏิของตัวเอง งดกิจนิมนต์พร้อมกับตั้งโต๊ะรับบริจาคสิ่งของหน้ากุฏิค่ะ
แกลลอนคนยาตังกว้าน
ขณะที่ญาติโยมนะคะ หากต้องการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตก็ต้องเว้นระยะห่างจำกัดผู้เข้าร่วม และต้องประกอบพิธีกรรมแบบรวบรัดค่ะ